Break me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down. I don't wanna fight alone anymore. Break me out from the prison of my own pride. My God, I need a hope I can't deny. In the end, I'm realizing I was never meant to fight on my own.
ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่รายการ krajib tv แล้วอยู่ผมนมเย็น นะครับ เอ้ย เปิดเล่น ไปเปิดเจอไปแป๊บหนึ่งเว้ย ไปแป๊บนี้แม่ง สุดยอดนะไปดู แบบ Google นี่มันคล้ายๆเกมอะแต่ เอามาแชทกันเฉยๆอะ มา นี่ยอด มีคำตรงคำเตือนนะ มีโมเดลเหรอ เกมของห้องวัยรุ่นนะ ห้ามใช้คำหยาบหรือส่อไปทางเพศทำผู้ดูแลทำการแบนทันที ไม่ควรจะเจออะไร ใส่ชื่อ อะไร นม เย็น เยี่ยมไป คิดว่าหาหญิงแล้วก็ สัตว์ คลิปนี่อะไรวะ อะไรเนี่ยอ๋อยิงแล้วอ้าว เฮ้ยไม่เอา ไม่ใช่นี่ผม ตายอ่ะ นี่ เอาทักเลยครับดีครับในชิบหายผิดภาษา นี่ ตอบไหม จะตอบไหม เงียบ เงียบนะ เงียบ เงียบเก็บ เงียบ เฮ้ย เอา โด นี่ เงียบ มึงเงียบไป เฮ้ย ตอบหน่อยก็ดีนะ ออกแล้วโว้ย ทำไงมา หาห้องใหม่ ขอยิงใจนี่โชว์นม สัก ทอง9ดีแท็ก ขอ ยิงนมตัว นะครับดูอะ ฉาก นะครับหญิงปทุมร้อนเงินกัน บอกอะไรกูล่ะ ฟุกกากว่างก็เข้ามานะหนึ่งหนิงนะ ไม่ใช่เล่น ดีอ่ะดีอ่ะกูดีอ่ะ ดี อ่ะ พิมพ์ emotion นี่ อะไรฟ้าฟ้าเอ้ยเอา ทานโทษทานโทษ เงียบ เงียบกันจังเลยวะเฮ้ย เงียบ เงียบกริบไปแหละ มึงเงียบอีกแล้ว จะเดินเดินให้มึงก็เนี่ย เดิน ยอมแพ้ ก็ไม่ได้อีกเอา ดู ออกอ่ะ โอ้17เอา เฮียแล้วกู อะไรอะไร ไปดูไปดู ทำให้อยู่ห้องนะว่า เหินกันมั่ง ไม่เอาเอ้ยไม่ได้ อยู่ห้องแบบนี้ไม่ได้ ต้องงี้ อย่า มาถึงถามเลยนะ อยากเลย เช็ดเค เอาดู บิมไม่หยุดด้วยเอา อยากเลย กู อยากโดน วิบอกไงดีวะ เรา ได้นะนี่ มาถึงมึงโอ้โหแบบ เอาเบอร์มาดิ ได้เลย ศูนย์ อยากให้ยินเธอ ศูนย์ ชื่ออะไร ชื่อ จะกล้าโทรไหมอะ โทรอ่ะโทรวะ โทรมา โทรมา กาบาวกาบาว เคยเซ็ก ทำ กูไม่ใช่ผู้หญิงทำไม่เป็น <laughs> เจอกูแน่ มึงต้องโทรมาดิมา มึงโทรมาดิมา มึงกล้าปะล่ะ กล้าเก่งปะ กูไม่เคยไม่ใช่ผู้หญิง ลองโทร มา ดินี่ยังไงล่ะ กล้าโทรวะล่ะ กล้าเปล่า กล้าเปล่า ป๊อตนะดีเถอะ ถ้าทางดีอย่างนี้นะพี่ผมดิ ออกเพื่อนกูออกแล้วเหรอวะ พัดครับคุณหมอ ไม่ กล้า ดี นี่ฮะ นี่แหละครับ อะไรเสียงมันก๊อกก๊อกวะ โอ้ย ยาง
ใครอยู่ห้องดีเจกูเนี่ยฮะ
เหลืองกู
ใคร
ยุ่งไอ้ฉัน
ไอ้สัตว์ห้องกูอะ
กูมาห้องนี้ก็แดะ นี่นะฮะ นี่จะป้อนเราไม่เป็น ไม่กล้าครับ อะไรนักหนาวะ อย่าง เสียงแจ้งเตือน ปิด กูปิดมันอะ เอาอย่าง ยังไงวะงง ช่างแม่งไม่ค่อยปรับ083 083 โทรมา หา เราดิ กาบาว 7K เราไม่มีเงิน นะ กูโทรหามึงก็ได้สัตว์ นะ เปิดลำโพง อ๋อชิบหายกูโทรผิด ดู มา ฟังเสียงให้ชัดนะ อย่าง เลยแบบ ป่ะ โอเคลองดูที มา ติดแล้ว
หรอ หรอ หรอ
อ๋อ
ได้ยินไหมเนี่ย
เย็น
อันนี้ใครนี่
มึงเอาเบอร์มาแจกแฟนกูทำไม
ฮะ
มึงเอาเบอร์มาแจกแฟนกูทำไม
อันนี้ใครนี่พูดดังๆดิ
มึงเอาเบอร์มาแจกแฟนกูทำไม ไอ้วางเลย ดูไอ้ไฟ ไอ้ไฟ กู เป็นผู้ชายยางกดผิดผดกรรม ไปแล้วพอแล้วพอแล้วเลอะเทอะว่ะ